เรื่องที่ดินเราสามารถโอนให้ติดชื่อคนอื่นแทนได้หรือไม่หากเขาเสียชีวิตเราต้องทำอย่างไรเรียกที่ดินคืนได้ไหม นะครับปัญหานี้ปัญหาที่เกิดขึ้นด้วยเจ้าของที่ดินเดิมนั้นมีหนี้สินอยู่มากมายเพื่อต้องการหนี เจ้าหนี้ในการบังคับคดียึดทรัพย์สินของตนเองก็เลยโอน ที่ดินนั้นไปติดชื่อญาติพี่น้อง คนหนึ่ง แต่หลังจากนั้น หลายปีปรากฏว่า ญาติพี่น้องที่รับโอนที่ดินแทน เพียงชื่อเท่านั้นก็เสียชีวิต แล้วก็ลูกของเขาก็ได้มาร้องขอจากการมรดกแล้วก็โอนที่ดินแปลงนั้นไปให้บุคคลอื่นอีก เมื่อเจ้าของที่ดิน เดิมนั้นรู้ถึงการโอนที่ดินไปหลายทอดก็มาร้องฟ้องต่อศาลขอเพิกถอนการโอนที่ดินดังกล่าวนั้นโดยได้นำสืบแสดงให้ศาลเห็นว่าตนเองนั้น เพียงแต่โอน เพื่อเจตนาหนีหนี้สินดังกล่าวนั้น ไม่ได้เจตนายกที่ดินให้ โดยเสน่หาแต่อย่างใดเพราะตนเองนั้นมีหนี้สินอยู่มากมายและก็ผู้รับโอนนั้นไม่ได้เข้ามาครอบครองทำประโยชน์อย่างเป็นเจ้าของแต่อย่างใดเลย เมื่อฟังพยานทั้งสองฝ่ายแล้วศาลก็ได้มีคำ พิพากษาว่าให้เพิกถอน การโอนที่ดินไปสองสามสองสามทอดนั้นกลับคืนมายังเจ้าของที่ดินเดิมซึ่งพยานหลักฐานทั้งสองฝ่ายนำสืบอย่างชัดเจนว่า ผู้ตายนั้น ไม่ได้ ซื้อหรือได้รับที่ดินมาโดยเสน่หาแต่อย่างใดแต่ตน ผู้ตายนั้นรับ โอนที่ดินมาโดย แทนเจ้าของที่ดินเดิมเท่านั้นเองนะครับ ในคดีดังกล่าวก็ได้ สรุปให้เห็นได้ว่า ที่ดินนั้นหากเจ้าของที่ดินนั้นมีปัญหาประสบปัญหาเขาจะโอนที่ ที่ดินหรือโอนชื่อเปลี่ยนชื่อไปติดชื่อบุคคลอื่นนั้น การโอนชื่อนั้นไม่ได้แสดงถึงการยกกรรมสิทธิ์ในที่ดินให้เป็นของบุคคลอื่นแต่เจ้าของนั้นยังครอบครองทำประโยชน์อยู่ ซึ่ง ทำให้เห็นว่า เจ้าของที่ดิน ที่มีชื่ออยู่นั้นไม่ใช่เจ้าของผู้มีกรรมสิทธิ์หรือผู้ทำประโยชน์แต่อย่างใดเขาจึงไม่สามารถที่จะโอนไปให้บุคคลอื่นอีกการโอนนั้นถือว่าเป็นการโอนที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเจ้าของที่ดินเดิมสามารถที่จะฟ้องขอเพิกถอน ที่ดินดังกล่าวได้ เราก็ได้เห็นได้ชัดเจนว่าการโอนติดชื่อบุคคลอื่น แทนเจ้าของตัวจริงนั้น เจ้าของตัวจริงจะต้องนำพยานหลักฐานพยานแวดล้อมพยานเอกสารต่างๆมานำสืบพิสูจน์ให้ศาลได้เห็นว่า เราคือเจ้าของตัวจริงเราคือผู้ที่ครอบครองทำประโยชน์อยู่ในขณะนั้น ไม่ใช่ผู้ที่มีชื่อซึ่งเป็นผู้ รับโอนชื่อแทนเท่านั้นเองนะครับถือว่าอาจจะเป็นเจตนาลวงก็ได้นะครับอันนี้ค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งอยู่ที่การนำสืบต่อสู้ต่อสู้ของทนายแต่ละคนนะครับหากท่านมีปัญหา เกี่ยวกับการรับโอนที่ดินแทนซึ่งไม่ใช่ โอนกันจริงๆนะครับถือว่าเป็นเจตนาลวง รีบไปติดต่อเพื่อต่อสู้คดีกับทนาย ที่ท่านรู้จักหากท่านไม่รู้จักทนายคนใดโทรมาปรึกษาทนายณัฐยินดีให้คำปรึกษาและช่วยเหลือท่านครับ หากท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กดติดตามและกดแชร์ให้บุคคลอื่นได้รู้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you. Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you. Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you.